การทำจรรยาบรรณให้แข็งแรงให้ดีในองค์กรเนี่ย เป็นการที่ช่วยให้เราตัดสินใจเวลาเราเจอวิกฤตอะไรนะ เวลาเราเจอวิกฤตเนี่ยบางทีเนี่ยมันจะมี option อยู่2แบบ แบบหนึ่งก็แบบง่ายอีกแบบหนึ่งก็แบบที่จะยาก เราจะเลือก option ไหน หรือว่าแบบง่ายหรือแบบสิ่งที่ถูกต้องนะผมคิดว่าเมืองไทยประกันชีวิตพยายามทำในสิ่งที่ถูกต้องมาตลอด สิ่งที่สำคัญเกี่ยวกับจรรยาบรรณก็คือเราเป็นสถาบันการเงินเพราะฉะนั้นลูกค้าให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่อง trust นะเราต้องบริหารงานให้ ดีให้สอดคล้อง กับสิ่งที่เราสัญญากับลูกค้าไว้ในระยะยาว หลักๆที่เราทำค่อนข้างเยอะก็คือเรื่องของการ training นะครับไม่ว่าจะเป็นอย่างกฎหมายใหม่ที่มาเรื่อง PDPA เนี่ยก็มีเรื่อง ethics เรื่องจรรยาบรรณเข้ามาค่อนข้างเยอะว่าทำไมเราต้อง รักษาข้อมูลของลูกค้า แล้วลูกค้าได้ entrust ข้อมูลนั้นกับเราเพราะฉะนั้นเราต้องทำให้ดีที่สุดนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ sensitive data ที่เรามีค่อนข้างเยอะ หรือว่าเรื่องของการprotect เรื่อง cyber security ไม่ให้ข้อมูลรั่วไหลบางทีเรามองไปแล้วเนี่ยอาจจะมองว่าเป็นเรื่องใหญ่มากแต่จริงเริ่มจากเรื่องเล็กๆนะครับเรื่องจากเรื่องเล็กสิ่งที่เราทำที่เราสัญญาให้กับลูกค้าเรา deliver ได้จริงหรือเปล่า เราซื่อสัตย์กับวิชาชีพของเราหรือเปล่าเรื่องเล็กๆน้อยๆเนี่ยมันเริ่มได้แล้วเริ่มได้จากคนข้างบนที่สุดนะ เพื่อที่จะให้มัน diffuse ลงไปให้เขาเข้าใจว่านี่เป็น culture ขององค์กรจริงๆผมคิดว่าทำได้ครับนะมี will ที่จะทำมีความเชื่อที่จะทำได้แน่นอนครับ ผมคิดว่ารางวัลนี้เป็นรางวัลที่ต้องยอมรับว่าต้องมอบให้พนักงานของเมืองไทยประกันชีวิตจริงๆเพราะว่า ทุกคนมีส่วนร่วม นะครับไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ entry level ถึงผู้บริหารระดับสูงก็ตามทุกคนมีส่วนสำคัญในการที่จะ drive เรื่องจรรยาบรรณนี้ไปข้างหน้า นะครับก็ต้องขอแสดงความยินดีกับพนักงานของเมืองไทยประกันชีวิตทุกคนนะครับแล้วก็ต้อง อยากจะโชว์รางวัลนี้ให้กับลูกค้าเห็นว่าเราได้ทำ มีความพยายามตั้งใจจริงๆที่จะทำเรื่องจรรยาบรรณนี้ให้ดีนะครับก็ ต้องขอขอบคุณท่านลูกค้าที่ไว้วางใจบริษัทเมืองไทยประกันชีวิตครับ